มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพื่อไทยแง้มสูตร แบ่งโควต้า รัฐมนตรี เก้าต่อหนึ่ง คนเก่าไม่ได้กระทรวงเดิม เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวในรายการอยากมีเรื่องคุยทางข่าวสดออนไลน์ถึงการแบ่งโควต้ารัฐมนตรีนะคะ ว่าการเลือกคณะรัฐมนตรี ครม.หนึ่ง เราควรพยายาม คิดใหม่ เอาวาระประชาชน วาระประเทศเป็นตัวตั้ง สอง ต้องยอมรับความจริงของกำลังทางการเมืองที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาล เราอยู่ในระยะเปลี่ยนผ่าน ต้องมาดูว่าเราทำอะไรได้มากได้น้อยแค่ไหน ถ้าคิดแบบอุดมคติล้วนๆ ก็ตั้งไม่ได้ ถ้าเราเป็นเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง เราตั้งได้หมด เราคัดเลือกคนของเราได้หมด แต่วันนี้เมื่อมันเป็นรัฐบาลร่วม มีข้อจำกัดของแต่ละพรรค แต่เราก็ไม่ได้ยอมจำนนแบบนั้น เราอยากให้การรวมตัวของเราเป็นวาระแห่งชาติ สมมุติวันนี้เราตั้งรัฐบาลให้มีเสถียรภาพ สามร้อย หรือว่า สามร้อยสิบ เสียง มีกี่พรรค แต่ละพรรคมีคนเท่าไหร่ก็เอามาหาร สามร้อยสิบ เฉลี่ย เก้า คน มีรัฐมนตรี หนึ่ง คน พรรคอื่นๆ ก็เป็นแบบนี้ เป็นวิธีที่ทำมาตลอด แต่มีเงื่อนไขว่าเราขอได้หรือไม่ ต้องต่อรองกันแล้วก็เคารพพรรคที่มาร่วม ต่อรองได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่การพูดคุยกัน นายภูมิธรรมกล่าวเมื่อถามว่าสังคมกลัวว่าครม.ยี้ กลัวคนหน้าเดิมที่เป็นรัฐมนตรีจากรัฐบาลที่แล้วมาเป็นรัฐมนตรีต่อ เราเองมีแนวทางอะไรหรือไม่ จะควบคุมดูแลอย่างไร หรือว่าสุดท้ายก็เป็นเรื่องของโควต้านายภูมิธรรมกล่าวว่าใครเคยอยู่กระทรวงไหนมาเราอาจบอกว่าไม่ต้องอยู่กระทรวงเดิม เพื่อแสดงความโปร่งใส ดังนั้นต้องคุยกันหลังจากนี้ แต่อย่างที่บอกถ้าคุณไม่เลือกก็อยู่นอกสมการ ถ้าอยู่ในสมการก็จะคุย โควต้าพรรคคุณจะเลือกก็ได้ แต่ขอดูตัวคน ถ้าเขายอมก็ได้ เมื่อถามว่าคนที่ถูกกล่าวหาทุจริตหรือมีข้อครหา ก็ยังมีโอกาสเป็นรัฐมนตรี นายภูมิธรรมกล่าวว่าต้องว่ากันตามกฎหมาย เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยคุมกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดหรือไม่ ถ้าไม่ได้จะมีปัญหาในการสั่งการระหว่างพรรคหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าถ้าเราได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงจะกำหนดอย่างนั้นได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องดูว่าได้โควต้ากี่คน พรรคเพื่อไทยมี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง ก็จะได้รัฐมนตรี สิบ คน เราก็มาเลือกว่าเป็นอย่างไรกันต่อไป ก็ต้องไปต่อรองกันอีก พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ มีหน้าที่ประสานงานให้เกิดการต่อรองนี้ขึ้น จึงต้องคิดใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ